ตายที่หน้า
ต่อยซ้ายต่อยแตก แตกแล้วครับ
โอ้โห
แตกแล้วนั่งเข้ามุมกันครับเฮ้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
ชนะแล้ว ครับ
ทางทีวีคุณใจอ่อนอย่าดูนะฮะท่านที่เป็นโรคใจอ่อนอย่าดูครับ
ครับ เดี๋ยวครับขอเชิญแพทย์สนามด้วยครับ โอ้โหพุ่งโอ้โห
โอ้ยเลือดเลือดโอ้โห โอ้โห
เลือดนะ
เลือด
นี่มันจะชกไหวเหรอเลือดทำไมเยอะขนาดนั้น
โอ้ยพอชกได้นิดหน่อย
โอ้ยเลือดออกขนาดนี้ก็หมดตัวหรอก
แล้ว เดี๋ยวเอ้ย อ้าวเป้งยกที่
ไป แป้ง
เป้งยกที่สามเริ่มครับป้ายเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะไรออกป้าย
โชว์ป้ายก่อนให้ป้ายครับ
เอาหายไปหลับสงสัยเอามาแล้ว
ป้ายหายครับป้ายหาย นี่แหม
มึงถือกลับหัวแล้ว
ครับ ขนข้างล่างนี่ดกกว่าบนหัวนะ ร้องทำไมติ
ก้มหัวดิก้มหัว
โอ้ยคนยกป้ายจุงควายไม่เดินเนี่ย
เป้งยกที่สามเริ่มครับเอาแล้วยกนี้ดุเดือดมากแล้ว หนักขึ้นเรื่อยๆครับ
ชกเลย
ชกชกชกยับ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 ว่ายน้ำนะครับน้ำเงินเฮ้ย
มั่วมาเอา
มีอะไรหล่นครับโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
เราก็ลืมไปว่ามันทำไมหมัดหนักเหลือเกิน
มันยัดไว้เต็มนวมเลย
ของใครเนี่ย
ของใคร
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วนี่อะไรอะเนี่ย
คุณตรวจดูอีกข้างนี่เผื่อมีอะไรอีกอะ
มีป่ะข้างนู้นอ่ะ
ไม่มี
บริสุทธิ์
ไม่มีเหรอ
อย่าแกล้งกันสิ
แล้วไป
โอ้โหดีว่าเห็นสะทันไม่งั้นไหลแผลเลย ชกต่อไป
สู้เขา
เฮ้ยเฮ้ย
สู้เขาสิ
สู้แต่นี่มันบอกไม่ได้
อะไรอ่ะ
แล้วทีเราใส่แล้ว
เนี่ยเรื่องไม่ใส่อ่ะ
ไม่มีไหนถอดไปเลย
สู้มัน
ไม่มี
อ้าวมีเขาก็ตายสิครับ
ไหนอ่ะอ้าว
ไม่เป็นไรแหมผม
อ้าวชิบหายแล้วที่มือตัวเองอ้าว
เนี่ยมา
ซุ่มซ่าม
บาปนั้นคืนสนอง
อ้าวชกนะ
ยก
อ้าวแล้วยะอ้าว
อะไรอีกแล้วลูก
เชี่ยเต่า
เฮ้ย
อ้าวอะไร มึงมั่วแล้วมั่วแล้วไอ้เต่าที่ไหนแล้ว
ต่อยสถานเคลื่อนเลยอ้าว
เรื่องอะไร
เยี่ยมมาใหม่
มึงแยบมามันไหม
มวยเขาก็ต้องมียับทำไมอะผมยับแม่นอะยับแม่นอะยับแม่นไง แยบแม่นน่ะแยบแม่นมึงสิ
แล้วคุณนี่
หมายคุณจะสิโอ
ไม่ต้องมาคุ้นหรอกเรียกอะไรก็ได้
้
คุณ
ไม่อะแยบแม่นน่ะ
คุณไหนตี
แยบแม่นน่ะ
บุญไม่ใช่คุณ
บุญ
แม่ชื่อบุญใช่ไหม
ใช่
มันเรียกคุณนั่น
เอ็นักมวยคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
อ้าวไปว่าเขาได้ไง
หรือคุณจะถอดนวมชกกับมัน
ไม่แล้วครับเขาติงตองหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวหาว่าติงตองได้ไงใช่ไหม ยังไม่หมดยกเลยอ่ะ
เคย ยังนะสิ
เป้ง ชกต่อครับ เอาละฮะ นัดนี้ดุเดือดครับเลือดพล่านแล้วโอ้ย
ตายที่หน้า
ต่อยซ้ายต่อยแตกแล้วครับ
โอ้โห
แตกแล้วโอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
นั่งเข้ามุมก่อนครับเฮ้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
ชนะแล้ว ครับ
ทางทีวีคุณใจอ่อนอย่าดูนะฮะท่านที่เป็นโรคใจอ่อนอย่าดูครับ
ครับ เดี๋ยวครับขอเชิญแพทย์สนามด้วยครับมาดูแผลนะครับ
โอ้ โหแล้ว หมออยู่ไหนครับหมอ
ขอเชิญหมอครับดูแผลนักมวยนะฮะ
หมอมช่วยดีดูหน่อย โอ้โห
โอ้โหพุ่งโอ้โห
เลือดโอ้โห โอ้โห
เลือดนะ
เลือด
เลือด
ขอโทษนี่มันจะชกไหวเหรอเลือดทำไมเยอะขนาดนั้น
โอ้ยพอชกได้นิดหน่อย
โอ้ยเลือดออกขนาดนี้ก็หมดตัวหรอก
เดี๋ยวเอ้ยอ้าว เดี๋ยวเราจะห้ามเลือดได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรครับแต่หากว่ามันแตกที่หัวเราก็ใช้เอาเชือกผูกที่คอนะครับ
ไม่ตายเลยครับ โอ้โหเลือดออกมากเหลือเกินฮะ
ไม่ยังไม่
โอ้ยหน้าเป็นลูกหมูเพิ่งคลอดเลยฮะ
ท่านผู้มีเกียรติครับไม่ทราบจะชกได้หรือเปล่าแตกมากแล้วเกินครับแตกไปยันเง่า
เฮ้ย มีตุ๊กแก
เอ๊ะหม่อมทำไมเล่นอย่างนี้นะครับ
ว้า
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่จะมา
อาหารนักมวยว้า
ว้าย มาลง มางูเล็กมาเสง
เสือกบอกมาเสงอีก <laughs> มันขำ
โอ้ยแต่ขนาดนี้ยังมีอารมณ์ขำ
มันขำนะเนี่ยว่ามันจะหายพวกเราจะเป็นหนักกว่ามันนะ
ท่านอยู่ทางบ้านครับขณะนี้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวผมจะมีภาพช้าๆให้ดูว่าแตกยังไงฮะ
เอาละครับเราจะให้ท่านได้ชมนะฮะเป็นภาพเรากอเทปให้ดูนะฮะ
ก่อนจะ
สู้ครับ ชมภาพช้าๆนะฮะให้ดูชัดๆว่าเขาแตกหมัดไหนครับ อะไรอ่ะ ซ่อมแป๊บเดียวจะให้เย็นเลย อยากเย็นก็ซ่อมเอาเองสิ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะเย็น มีก็ออกมาสิ มีก็ออก เย็น ชุ่มขา
เพราะ โฆษณาตัวสุดท้าย
เป่ง ขอซ้อมมวยฮะของพี่เลี้ยง
นี่เป็นการพี่เลี้ยงเป็นการแนะนำ
ฮะ
ขอดูใช่ไหม
ขอดูภาพช้าๆฮะว่าแตก
ภาพช้าๆครับ
เอ้ยนี่ที่ให้น้ำเขา
ให้น้ำ
ที่ให้น้ำเขา
เอาละครับดูนะฮะภาพช้าๆครับ ไหวไหมเนี่ยมึงจะรอดไหมไอ้ตี
เมาดีทีฮะ
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราจะ ชะลอภาพช้าๆให้ดู ว่านักมวยฝันเงินโดนหมัดไหนที่เขาแตก อามอมอย่าเล่นอย่างนั้นสิครับนักมวยระแวงครับ หมัดนี้ครับ
สะบัดหน้าอ้าว
เดี๋ยวสิแหม
เอ๊ะทำไมกระจับใหญ่เหลือเกินครับน้ำเงินน้ำเงิน เขาเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
เวลาโมโหนี่จะเป็นงี้ครับ
อ๋อ ภาษาจีนเขาว่าตัวหลันพา
อ้าวชกครับ เอ๊
หมัดนี้ครับ
แตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว
ฝ่ายน้ำเงินชกบ้าง
อ้าว
ภาพสโลครับ
โอ้ย
สโล
ผมก็แตกครับ
สโลใช่ ดูเนี่ย
กระเทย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 
ตุ๊ดตุ๊ด
คำว่าตุ๊ดไม่สุภาพพี่
เป็นไรพี่
เล่นกันขำเฉพาะกิจนี่เวน
<laughs> ผมล่อมันแตกไปแล้ว หมัด
สโล
สโลสิครับ
ใครกอไววะ
โอ้โห
ช้าๆนี่ช้า
ๆนี่ นักมวยของคุณได้ยังไงเนี่ย
ถ้าใครเปิดเทปเร็วอ่ะ
ไม่มีใครเปิดแล้วแล้วมันนั่นแหละมันสติไม่ดีมันชกเลอะเทอะ ไอ้เวรนี่มึงชกนี้ได้ยังไงอ่ะนักมวยผมก็แย่สิ
ทำไมผมไม่เห็นเดือดร้อนเลยไปเดือดร้อนอะไรเนี่ย
อ้าว นักมวย
กูไปเดือดร้อนแทนมึงทำไมเนี่ย หมัดนี้ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
มีเขย่าด้วยแล้ว
นักมวยไม่ใช่ไก่งวง
เขย่าขวดตัวจะเป็นยาปลอม ยังไม่ทราบนะจับตาดูให้ดีๆก็ว่าหมัดไหนแตก ทำไมไม่ ควายน้ำเงินไม่ค่อยออกหมัดเลยครับ
อะไร
ใครอ่ะใครมีบุญอ่ะ อ๋อไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บเหรอ
ไอ้เหี้ย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ